สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนอยู่ในโจรข่อยนะครับนะผมเป็นโจรข่อยนี่ตัวผมเนี่ยเป็นโจรข่อยดูหน้าตาผมสิคุณไม่เห็นหรอกหน้าตาผมเป็นยังไง แล้วในวันนี้นะครับเราจะทำการปล้นบ้านหลังไหนดี ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีอ่ะกูเลือกซ้ายแล้วกันเอาล่ะแล้วต่อมาทางด้านการแต่งตัวของผมนะครับซึ่งผมก็จะแต่งชีเปลือยแบบนี้แหละแม่งเอ้ยสภาพเขาว่าการพรางตัวที่ดีคือการไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเป็นจุดสนใจ หรือว่ากูจะเป็นจุดสนใจกว่าเดิมวะ เอาละนะครับนะ บ้านนี้แหละนะครับกำลังเฉลิมฉลองคริสต์มาสอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ เราจะเริ่มจากอะไรดีนะครับเริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อนไหม ไอ้ตัวนี้ก่อนไหมเอาละขอลองเอาไปชั่งน้ำหนักดูดิดูไม่ได้เหรอโอเคกูโยนทิ้ง ก่อนที่ผมจะไปขโมยบ้านเนี่ยทำไมผมไม่ไปขโมยรถคันนั้นก่อนรถคันนั้นจอดมืดๆเลยนะครับนะทำไมกูไม่ไปปล้นรถคันนั้นวะใช่ไหมท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมเดี๋ยวก่อนนะกูขอปล้นคันนี้หน่อยได้ไหมนี่ปล้นแม่งเลยอ้าวน่าจะปล้นไม่ได้นะครับนะโอเคปล้นไม่ได้กูก็หนีแล้วกันกูอิจฉากูอิจฉากูยกรถแม่งเลยมาดิมานี่ นี่แหละจำไว้มึงมารวยอะไรแถวนี้นี่มันย่านคนจนย่านที่เขาปล้นกันเอาล่ะเราจะปิดไฟฉายนะครับนะโอเคตอนนี้ทุกอย่างมืดหน่อยนะฮะแต่มันมีคนอยู่ในบ้านนะมันอาจจะเห็นแสงก็ได้โอเคห้องนี้แหละไม่มีคนนะฮะห้องนี้ไม่มีคนโอเคกูปล้นห้องนี้แหละกูขอใช้มือทุบแล้วกันมือ อ้าว อ้าว อ้าวเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรเอ้า หน้าต่างไม่ได้ปิดนี่เอ้ากูทำอะไรของกูเนี่ย เริ่มจากอะไรก่อนดีเอ้ยเริ่มจากกูปิดไฟฉายก่อนเลยทำไมไฟฉายมันเปิดทิ้งไว้วะเนี่ยโอ้โหโทรศัพท์โอ้ยแหลมเลยโทรศัพท์กูได้โทรศัพท์กลับแล้ว หยิบไฟไปข้างหนึ่ง แล้วก็หยิบนี่ Wi-Fi ฮะเสร็จกูลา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 ได้ของแล้ว เอาไป น่าจะได้เงินเยอะอยู่หรอกผมว่านะนี่เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับนิดนึงโอเคเราต้องปล้นให้ครบ 7,000 ให้ได้ภารกิจเราอยู่ตรงนี้โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาเฮ้ย เสียงตีกลองเลิกแล้วนี่หว่า ชิบหายแล้วเสียงตีกลองเลิกแล้วนะครับเฮ้ย มันเปิดประตูออกมานะครับเอาแล้วตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ผมขอลองส่องเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นวิ่ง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 ออกนอกหน้าต่างเฮ้ยมันเปิดไฟแล้วเฮ้ยมันกลับไปตีกลองเหมือนเดิมว่ะมันไม่สนใจประตูที่เปิดเลยว่ะ ตอนนี้มันกลับไปตีแล้วนะฮะแต่มันเปิดประตูทิ้งไว้ว่ะโอเคกูขอปิดไฟก่อนปิดไฟอ่ะจึ๊บนี่ปิดไฟแล้วขอปิดไฟก่อนโอเค เอาละด้านนอกตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีรถบ้านเฮ้ยนั่นไงมันตีอยู่ท่านผู้ชมมันตีอยู่ข้างในนี้น่าจะมีเฮ้ยนั่นไงมีไอ้ที่เล่นเครื่องเล่นดนตรีนะครับมาเดี๋ยวก่อนนะมันจะเอาหน้าซุปกองก็ได้นะคุณเห็นไหมนะมันตีเป็นไหมวะเฮ้ย อะไรมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอวะเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดด้วยท่านผู้ชมกูไม่อยากจะรู้นะครับนะมีกล้องวงจรปิดด้วยโอเคตอนนี้เจ้าของบ้านมันไปไหนของมันแล้ววะ เฮ้ย เอาละฉันจะดูทีวีโอ้ยโอ้ขอกินเบียร์ก่อนแล้วกันมึงกินแบบมืดๆเลยนะถามจริง ใช่แล้วฉันกินแบบมืดๆเอ้ยมึงตอบกูได้ไงเนี่ย เอาละไปต่อ ฮึบมันเข้าไปตีกลองแล้วครับกูปิดประตูให้ก็ได้โอเคปิดประตูให้แล้วจากนั้นไอของชิ้นนี้ไมโครเวฟมันจะกี่บาทเชียววะ ผมว่าผมต้องเข้าไปเอาของในนั้นว่ะแล้วผมจะทำยังไงวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราต้องขึ้นไปด้านบนผมว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนหาวิธีขึ้นไปก่อไว้อึ๊บก่อไว้โอเคเอาล่ะกูขึ้นมาแล้วมีกล่องของขวัญมากมายก่ายกอง ประเด็นก็คือ ตรงนี้ไม่มีของอะไรสำคัญเลยนะครับนะยกเว้นตรงนี้จะเป็นห้องที่เอาไว้ทะลุตอนที่มันเล่นกองนะฮะโอเคเอาละ เอาละโอเคเอาละ ไปสิโซฟาโอเคตรงนี้แหละถ้าเราลงไปเราจะเอ๋มันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะเอาของอะไรเช่นเกมนั่นไงมีเกมอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นส่วนมันเล่นตีกลองอยู่ตรงนั้นผมคิดออกแล้วผมว่าเรามีประทัดอยู่นี่นา เรามีประทัดเฮ้ยตู้เซฟท่านผู้ชมตู้เซฟในนี้มีอะไรอะทำอะไรได้อะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าเราเอาตู้เซฟไปดีกว่าอ่ะเอาล่ะเราจะขนของผ่านตรงนี้นะครับนะผมว่าน่าจะ work สุดโอเคเอาละอึ๊บ อึ๊บ โอเคเอาละไปลงไปตู้เซฟอย่างนั้นแหละเอาล่ะแล้วต่อมานะครับนะผมจะจุดประทัดเพื่อล่อไอ้หมอนั่นแล้วจากนั้นผมก็จะปิดประตูห้องนะฮะมาเอาล่ะ ตามแผนนะ1 2ไปเร็ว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 วิ่ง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 แล้วจากนั้นก็รอมันวิ่งออกไปนะครับนะโอเคปึ๊บเอาแล้วเอาแล้วโอ้เสียงอะไรวะโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้วเหรอโอ้ผีหลอกผีหลอกกูมีผีอยู่ใต้ห้องบันไดช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกูจะเอ๋แม่งเลยในจังหวะนี้กูเอานี่ไปด้วยเลยนี่เอาเครื่องจอยไปด้วยเอาอะไรไปอีกเอานี่เครื่องเล่นทำเป็ดเครื่องเล่นทำเป็ดกูเอานี่ไปด้วยเลยมึงโทรเลยโทรหาตำรวจเลยโอ้อย่าทำร้ายฉันเลยนะฉันขอร้องแกมีของอะไรดีๆไหมเอามาดิเอามาแกมีไหมแกมีไหมโอ้ฉันไม่มีหรอกโอเคเอาล่ะเดี๋ยวตำรวจมาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเร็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 วประตูเปิดโอเคโอเคเอาล่ะของวางไว้จาก 7,049 นะครับนะเหรียญดูซิจะเป็นเท่าไหร่ อ่ะจึ๊บมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองว่ะท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นะครับนะของที่วางได้ก็วางได้แค่เท่านี้เองอะแสดงว่าไอ้ของพวกนี้มันไม่มีค่าเหรอกูต้องเอาตู้เซฟไปหรือเปล่านี่หรือเปล่านี่ตู้เซฟน่าจะมีของอะไรสำคัญใส่ตู้เซฟเข้าไป ได้ไหม ทำไมมันเพิ่มน้อยกว่าเดิมวะไม่เข้าใจวะหรือว่ากูต้องขโมยบ้านเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่ะกูเล่นแค่นี้ก่อนก็ได้อ่ะโอเคจบแล้วอ่ะไป ดูซิโอเคนะครับในนี้นะครับมันบอกแล้วนะครับนะว่าอ๋อนี่ไงตู้เซฟอันเล็กนะครับ 2,000 เหรียญส่วนโทรศัพท์นะครับนะ250 เหรียญแล้วก็โน้ตบุ๊ก200แล้วก็ DVD 10 เหรียญแม่งกูเอามาทำไมรวมกันประมาณ 337 เหรียญโอเคเอาละได้ กูขออัพก่อนนะทำไมพื้นที่มันเก็บได้น้อยจังเลยวะ มีอะไรให้เราอัพมั่งนี่เราต้องซื้อของพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่รถกระบะอย่างเงี้ยขอซื้อรถไอ้ตุ๊กตุ๊กนี่ก่อนแล้วกันนะตุ๊กตุ๊กโอ้โหมันชื่อตุ๊กตุ๊กจริงๆว่ะตุ๊กตุ๊กแบบประเทศไทยป่ะทำไมประเทศไทยเราดังขนาดนั้นวะเนี่ยหรือว่ามันมีชื่อตุ๊กตุ๊กอยู่แล้วของต่างชาติหรือว่าตุ๊กตุ๊กเข้ามาจากประเทศไทยไม่รู้เว้ยนี่แต่ที่รู้ก็คือว้าวเสร็จผมรวยแน่วันนี้เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับนะผมจะลองบ้านที่อยู่ในระดับ4ดาวครึ่งเลยนะครับนะโอเคผมคิดว่ามันน่าจะยากระดับหนึ่งแหละแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคราวนี้ผมสามารถขนของได้ไปเยอะนี่ได้ตุกตุกมานะครับนะผมบอกเลยว่าสบายบือ โอเคมาแล้วนะครับคราวนี้กูอยู่บ้านใครวะเนี่ยแล้วตอนนี้ผมเอาอุปกรณ์มาด้วยนะครับนะโอ้โหจอดอยู่หน้าบ้านเขาแสงไฟก็มีปะโถเอ้ยมาผมเตรียมของมาอย่างดีนะครับนะนี่มีค้อนต้องดูให้ดีนะครับกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นโอเคเราก็กระดึ๊บไป เอาละจังหวะนี้ค้อนมานี่5ค้อนทำลายล้างเสร็จกู มึงเอาละ1 2อึ๊บ งับ งับกูไม่ถึงอ่ะกูทำไงดีวะเนี่ยกูไม่ถึงอ่ะเฮ้ยกูทำยังไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ โยนอุ้ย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 มีคนเปิดไฟมีคนเปิดไฟ กล้องวงจรปิดเฮ้ยแม่งลองแล้วชิบหายโอเคกูเข้าใจแล้วบ้านสี่ดาวครึ่งเป็นยังไงเฮ้ยมีคนออกมาดูมีทั้งหมด3คนดูสิโอ้พวกเราตะกี้ทำไมกล้องวงจรปิดมันร้องวะมันเห็นผีหรือเปล่า โอเคมันเห็นกูนี่แหละเฮ้ยมันมาแล้ววะโอ้เสียงอะไรวะโอ้แป๊บหนึ่งนะชิบหายแล้วมันเข้าไปนอนแล้วมันก็ออกมาคือมันยังไงวะเนี่ยมันนอนมันแบ่งห้องนอนกันยังไงเนี่ยไอ้พวกนี้ดูสิโอ้ฉันจะเข้าไปนอนกับนายเนาะเข้ามานอนกับฉันสิแปลกๆนะเนี่ยไอ้พวกนี้เราต้องกระโดดทุบมันให้ได้นะครับฮึบนี่นะนี่ล่วงเลยเป็นไงล่ะมึงเราจะกระโดดนะ1 2ฮึบนี่แน่โอเคไม่มีใครเห็นนะฮะโอเคถ้ามันเห็นมันเรียกตำรวจแน่นอนนะครับไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมครับผมว่าทุกห้องตอนนี้มันมีคนหมดเลยว่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนต้นไม้ขึ้นไปดีไหมน่าจะได้นะผมว่าอ๊บอ๊บนี่แม่งเกาะไม่ได้1 2อึ๊บอึ๊บไปเกาะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูเกาะตรงนี้ได้ไหม มันเกาะไม่ได้ว่ะต้นไม้นี่งั้นกูควรไปเกาะตรงไหนดีนี่ไงรถนี่ไงนี่ไงเจอแล้วถังขยะนี่ไงตัวช่วยชีวิตนี่กระโดดไปดิเกาะหน้าแล้วก็ขึ้นไป โอเค <laughs> ฉันนี่โจรข่อยจริงๆบอกแล้วว่าฉันฉลาดฉันเกิดมาเพื่องานปล้นโดยเฉพาะแล้วต่อมานะครับผมจะลองขึ้นชั้น2ดูดิผมยังไม่เห็นใครอยู่ชั้น2เลยนะครับนะตรงนี้ชั้น2มืดมาก เอาละเอาละผมต้องค่อยๆเดินนะครับนะปึ๊บปึ๊บมองซ้ายขวามีจอคอมโอ้ นี่มัน MacBook นี่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวก่อนมีกุญแจด้วย กุญแจแล้วก็มีคอมด้วยตรงนี้มีคอมด้วยเอาไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะผมมีที่ตรวจกูเลือกไปเลยว่ากูมีที่ตรวจนะครับนี่ตรวจดูดิ 0.5 0.5 แล้วก็คอมนะครับนะ950 เหรียญโอ้โหคอมแพงนะเนี่ยอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ1,200เฮ้ยเอกสารอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอกสารความลับเหรอโอ้โหอันละ1,200ฟินเลยกูโอเคส่วนที่เหลือก็ ราคาถูกๆนะครับนะโอเคปิดไฟก่อนเดี๋ยวมีคนเข้ามาเห็นนะฮะอ่ะปิดดิแล้วจากนั้นก็ขอปิดประตูแป๊บเอาละมาจะปล้นอะไรก็ปล้นนะครับแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอุ้ย VR โอ้1,200แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ๋อตรงนี้หน้าบ้านเองโอเคอ่ะชักโครกเท่าไหร่200โอเคงั้นผมเอาไปเท่านี้ก่อนนะครับอันดับแรกเลยอุ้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 ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูขออันนี้ไปด้วยกูขออันนี้ไปด้วยไม่ VR พังเฮ้ยมันเลิกเล่นกองแล้วชิบหาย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 แล้วค้อนค้อนค้อน กูไปแล้วชิบหายแล้วกระโดดไปเลยกระโดดไป วิ่งวิ่งวิ่งเร็วกูได้ VR แล้วกูได้ VR แล้ว ได้ VR มาแล้วนะครับมา VR 2 อันนะครับนะไม่ใช่2อันดิอันเดียวแต่มันพังนะครับนะเป็น2ชิ้น1,200แล้วโอเคเอาล่ะนะครับมันคงคิดแหละว่าแบบว่าเขาไม่มีใครขโมยของบ้านเราหรอกมั้งเราอยู่กันต้อง3คน รู้จักกูน้อยเกินไปซะแล้วตะกี้คอมใช่ไหมที่แพงแล้วก็ไอข้อมูลลับด้วย พวกนายคงไม่ได้ยินเสียงฉันใช่ไหมใครโอ้ ไอห่านี่ตีกองอยู่ นี่ค่อยๆเดินนะครับนะเราถึงจะได้3อันมาพร้อมกันโดยที่ไม่ต้องหยิบ2อันนะครับปึ๊บ โอเคเอาละ ไปเลยลูกพ่อ โอเคเสียงดังหน่อยนะครับ มันจ่องมาดูปะวะ เฮ้ยมันจะมาทางไหนวะ เฮ้ยมันออกมาดูแล้วเฮ้ยโอ้พวกเราได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว คราวนี้ทำไมมีคอมออกมาจากชั้น2บ้านเราวะเนี่ยแปลกๆเนี่ยขึ้นไปดูดีกว่าเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม1 2โดดไปปุ๊บโอเคไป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 นี่ได้มาแล้วตูมจ้าได้ภารกิจเว้ยเฮ้ยโอเคผมรวยรวยเละรวยแล้วเว้ยผมรวยแล้วผมรวยแล้วเว้ยผมมีเอกสาร top secret อะไรก็ไม่รู้นะครับโห 5,200 เป็นไงล่ะฮ่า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 กูรวย เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาผมจะเล่นบ้านที่เป็นคฤหาสน์นะครับคราวนี้น่าจะงานหยาบเลยแหละนะฮะโอเค4 ดาวครึ่งด้วยนะครับโอเคเอาละไปเราจะไปลุยบ้านคฤหาสน์ด้วยรถตุ๊กๆเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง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 เราอัพรถได้ไหมรถมันกี่บาทวะ 25,000 เลยเหรอโอ้โหรถกระบะแม่ง 25,000 แพงเกินอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมคราวนี้นะครับนะเราจะต้องขโมยของ6อย่างนะครับนะซึ่งก็ผมบอกเลยว่าผมไม่ขโมย6อย่างหรอกจะบอกให้ผมสนแต่ความรวยนะครับนะ บ้านคฤหาสน์ขนาดนี้ดูสิบ้านคฤหาสน์ขนาดนี้โดนกูปล้นแน่กูบอกเลยอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมานะครับ โอเค อันดับแรกต้องดูกล้องวงจรปิดก่อนเลยนะครับว่ากล้องวงจรปิด มันอยู่ตรงไหนวะแต่ที่รู้อันนี้คือ เตาปิ้ง ขอเช็คราคาก่อนเลยอันดับแรกอะจึ๊บ200โอ้โหทำไมถูกจังเลยวะเตาปิ้งย่างมันควรจะแพงไม่ใช่หรอวะโอเคแต่เราไม่สนเว้ยเราจะลงไปชั้นล่างค่อยๆเดินมีคนอยู่ปะนะ โอ้ท่านผู้ชมตะกี้ผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ชมผมเห็นคนอยู่ตรงนั้นชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นบ้าอะไรมันเดินอ้อมบ้านตัวเองวะมันเมากาวแน่ๆเลยไอ้หมอนั่นโอเคเราขึ้นมาชั้นบนตรงนี้ก็ได้วะโอ้ต่อมาเราเจอหมีแล้วนะครับนะซึ่งหมีราคาเท่าไหร่อะอยากรู้นะครับไหนลองเช็คดูดิแกเป็นหมีเช็ค800นะครับนะเอาล่ะนะครับนะเราจะเอาหมีกลับบ้านหรือว่าเราเอารูปปั้นพวกนี้ดีวะมันดูน่าจะแพงกว่าหมีนะเนี่ยนะครับนะเท่าไหร่วะโอ้ 15,000ยกยังไงอะยกได้ไหมยกได้ไหมอึ๊บ ยกไม่ได้นะครับมันต้องใช้เครื่องมือนะครับนะส่วนตัวนี้นะครับก็ 2,500 นะครับรูปปั้นผู้หญิงผมว่าเอาไปดีกว่าอันนี้น่าจะได้นะผมบอกเลยว่ามาปล้นคฤหาสน์เนี่ยแม่งมีแต่รวยกับรวยนะครับนะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวก่อนมีนี่ด้วยนะครับลองเช็คดูดินี่อู้ ATV มึงเอ้ยเราจะเอามันไปยังไงวะยกมันไปได้ไหมยกไปได้กูยกหมดกูยกทุกอย่างอยู่แล้วงานแบบนี้นานๆมาทีนะครับนะมากูปล้นแม่งหมดเลยแล้วคนในบ้านมันก็เปิดประตูอ้าซ่าด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเสร็จเราเสร็จโจรข่อยเลยนะครับมาแล้วรถตุกตุก <laughs> เอาละไปโยนเข้าไปฮึบนี่มานี่อ่ะเน้นรวยเน้นรวยกูจะยกยังไงดีวะอึบยกยังไงอึบนี่อึบอ่ะใส่เข้าไป โว้โอเคแต่ภารกิจของเรานะครับนะมันบอกว่าต้องไปขโมย saving counter คืออะไรวะ นี่คืออะไรอะรหัสเข้าบ้านด้วยเหรอมีรหัสเข้าบ้านด้วยเหรอ เจ๋งว่ะ counter saving มันคืออีหยังวะอ่ะเอาล่ะผมไม่สนใจแล้วนะครับเฮ้ยอันนั้นคืออะไรนี่ไง เหมือนจุดให้บริการนี่ขโมยของเหรอตรงนี้เหรอมีของต้องมากมายก็คือมึงอยากขโมยตัวนี้โอ้โหชีวิตแม่งเอ้ยอ่ะกูยกไปก็ได้เอาโอ้ย รถ ATV มีต้อง3คันแม่งอยากให้กูขโมยไอ้จุดไอ้บาร์ที่เอาไว้เสิร์ฟอาหารนี่ได้ถามจริงนะครับนะโอ้โหตายเอากูยกมือเดียวยังได้เลยกูเป็นสุดยอดมนุษย์ปะเนี่ยเราจะจัดวางมันยังไงดี อึ๊บอย่างนี้เหรออ่ะได้ไหม ได้ไหมอ่ะจึ๊บแม่งตกทั้ง2อันเลยผมว่าเราต้องวางอันนี้ก่อนว่ะอ่ะได้อยู่นะครับนะจากนั้นก็ เอารถกูไปด้วยกูต้องการรถกระโดดไปอึ๊บอึ๊บแม่งเอ้ยผมต้องเลือกสักอย่างหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมถ้าไม่เลือกผมก็จะไม่ได้รถเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องทิ้งรถเหรอเพื่อผ่านภารกิจเหรอโอ้ถามจริงอ่ะเอาไว้อย่างนี้แล้วกันแล้วไอ้นี่ก็ กระโดดข้ามไปอ่ะจึ๊บนี่อ่ะกดไปเลยไปเร็วจังหวะนี้ไม่อย่าเพิ่งตกอ่ะผมรู้แล้วท่านผู้ชมว่าต้องยังไงนะครับนะอ่ะเอาล้อขึ้นข้างเดียวก็ได้นี่ เอานะครับแล้วจากนั้นผมจะจับไอ้ตัวนี้มาแล้วก็เขย่งขึ้นนิดนึงแล้วจากนั้นก็เอื้อมมือไป เอื้อมมือไปกดนี่ ถือว่าผ่านไหมนี่ผมจับไปด้วยเนี่ยไปเลยเจ้าตุ๊กตุ๊กไป ไปโอ้โหเรียบร้อยบ๊ายบายนะไอ้คนรวยได้มา 9,000 นะครับท่านผู้ชม 9,000 เพราะว่าผมได้มา2อย่างดีไงไอ้รถ 6,000 แล้วก็รูปปั้นผู้หญิงนะครับ 2,500 ส่วนไอ้ที่ผมขโมยมา 150มึงขโมยมาทำเตี่ยเลยเดี๋ยว 150 เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์ให้เกิน 3,000 ไลค์นะครับนะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นใหม่คราวนี้ผมจะขโมยให้เยอะที่สุดแล้วผมก็จะไปซื้อรถกระบะนะครับนะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบายนะฮะ